สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการดาราวาไรตี้ทีวีบันเทิงนะครับ วันนี้ ผมมีเนื้อหาสาระมานำเสนอแก่ท่านผู้ชมได้รับได้รับชมได้รับฟังกันนะครับ ดำเนินรายการโดย สองพิธีกรนะครับ ผมตะวันศรีทอง
ครับสวัสดีครับผมชวเลิศวิไลบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เดลิมิเรอร์
และในวันนี้นะครับ เรามีบุคคลพิเศษนะครับ มาให้สัมภาษณ์ในรายการเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อรางวัล มณีเมขลานะครับ ของ สมาคม ผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย โดยท่านนายกชาตรีศรียาภัยนะครับเอ่ออยากจะทราบนิดนึงนะครับ วันนี้เรา มีแขกพิเศษที่รับเชิญมาให้สัมภาษณ์นะครับ โดยอาจารย์ก้าว มานิตสมมาตรนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับ เกียรติจากรายการนะดาราวาไรตี้ทีวีบันเทิงนะครับ ได้มาออกรายการในวันนี้ จะเล่าถึงเรื่องงานวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ เรื่องงานประกาศผลรางวัลมณีเมขลา ครั้งที่สาม ครับเป็นรางวัลที่ แยกออกมาจากรางวัลเมขลา รางวัลเมขลาครั้งแรกจัดขึ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมแล้ว สี่สิบสอง ปี ครับ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ จัดที่ เอ็น ที แจ้งวัฒนะกรุงเทพหรือ ที โอ ที เดิมนะครับ
แล้วไม่ทราบว่าอาจารย์ก้าว ได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้ได้ยังไงครับ
เอ่อท่านนายกชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมได้รับมอบหมายให้ ผมเป็นประธานผู้อำนวยการโครงการของสมาคมที่จัดงานมณีเมขลาในครั้งนี้ เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นครั้งที่สาม
ครับ
ครับ
ครับไม่ทราบว่าสำหรับรางวัล มณีเมขลาเนี่ยมีการแบ่งเรื่องของรูปแบบรางวัลอย่างไรบ้าง
เอ่อเรื่องของรูปแบบรางวัลนะครับเอ่อมีสองประเภทนะประเภทที่หนึ่งคือ เป็นโทรทัศน์ เพลง สื่อ ดิจิตอลออนไลน์นะครับรวมกันทั้งหมด รวมศิลปินดารา สี่สิบเก้า รางวัล และสื่อพิเศษ ยี่สิบ รางวัลโดยประมาณ
ครับซึ่งซึ่งในในในแต่ละประเภทนี้ก็หมายความว่ารางวัลนี้จะให้กับ ผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงทางสถานีโทรทัศน์
โทรทัศน์หนึ่ง
อ่าแล้วก็กับวงการเพลง
เพลงหนึ่ง วงการสื่อดิจิตอลออนไลน์หนึ่ง
ครับผมแล้วหลักหลักในการพิจารณาคัดเลือกบุคคลเหล่านี้ ไม่ทราบว่ามีมีเกณฑ์การพิจารณาอย่างไรครับ
จะมีรางวัลเข้าชิงทางโทรทัศน์ เป็นดารานำชาย และ นำดารานำหญิงนะครับ
แล้วอืมแล้วในงานมีมีโชว์ไฮไลท์พิเศษอะไรบ้างครับ
ในงานมีโชว์พิเศษ มีแน่นอนครับพบกันวันที่ ยี่สิบ สิงหา
ครับ
นะครับเดี๋ยว จะมีการเปิดตัวมณีเมขลา
ครับ
เป็นนางมณีเมขลา เปิดตัวอย่างอลังการ ต่อด้วยน้อง พลอยชมพู พารวีไวเกลเป็นศิลปินนักร้อง
อืม
เปิดงานต่อจากมณีเมขลา
ครับ
สองเพลงแล้วก็วงเกิร์ลกรุ๊ปวัยรุ่นวงเลสปิน ต่ออลังการ ใช้วิธีการตัวนี้เปิดงาน
ครับ
ประธาน ประธานถึงจะขึ้นมากล่าวเปิดงาน
ครับแล้วในงานนี้มีมีกี่รางวัลที่จะมอบให้กับศิลปินดาราเนี่ย
ครับ
ศิลปินดาราทั้งหมดมี สี่สิบเก้า รางวัลครับ
อืมครับ
แล้วจะมีรางวัลสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
ครับ
หรือสื่อดิจิตอลยุคใหม่นี่อีก
ครับ
ยี่สิบ
ครับ
ครับสำหรับรางวัลมณีเมขลานี้มีรางวัล Popular Vote ด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ถูกต้องครับ จะมีการโหวตรางวัลมีสี่ประเภทนะครับเป็นรางวัลโหวตจากมหาชน
อืม
อันที่หนึ่งรางวัล ดารานำชายหญิง ครับผู้เข้าชิงชายสิบท่านหญิงสิบท่าน ตัดสินจากมหาชนทั้งหมดโหวตผ่านแอปพลิเคชัน Starphone เข้าไป โหลดแล้วกดเข้าไปจะเจอมณีเมขลาหากไม่เจอให้กดดอกจันหนึ่งสองสามสี่ เข้าไปโหวตที่เราต้องการ อันที่หนึ่งจะเป็นดารานำชายหญิงครับ กดโหวตจะมีรูปให้ท่านที่ชอบท่านก็กดเลยฟรีครั้งแรกครับ แถวที่สองจะเป็นดาราดาวรุ่งชายหญิง ชื่อเข้าชิงฝ่ายละเจ็ด ท่านก็กด ลงไป อันที่สามเป็นดาราคู่จิ้นวายเป็นละครวายซีรีส์วายที่ได้รับความนิยม เป็นคู่จิ้นทั้งหมดมีอยู่แปดคู่ท่าน ท่านผู้ชมก็ไปกดได้เลย ท่านต่อไปเป็นสื่อดิจิตอลออนไลน์เป็นฝ่ายของยูทูบเบอร์ ที่เป็นยูทูบเบอร์ บางท่านเป็นดาราแต่แต่มาทำอาชีพยูทูบเบอร์นะครับเป็นสื่อดิจิตอลออนไลน์อย่างหนึ่งที่ทางมณีเมขลากำหนดรางวัลให้ขึ้น ร่วมโหวตได้ ทั้งหมดนี้ตัดสินจากมหาชน
ครับ
นะผู้ใดชนะนี่คือได้เป็นรางวัลมหานิยมมหาชนเป็นรางวัลเป็นรางวัลใหญ่ของมณีเมขลาในครั้งนี้
ครับ ครับ
รางวัลรองลงมาจะเป็นรางวัลดีเด่น
ครับ
นะครับหากในในทั้งหมดนี้ถ้ามีดารา เอ่อเรื่องไหนชนะมากที่สุดเช่น
ครับ
ชายก็ชนะหญิงก็ชนะละครเรื่องนั้นจะเป็นละครดีเด่น
ละครยอดฮิต
จะได้รับรางวัลด้วยใช่ครับจะได้รับรางวัลด้วยก็จะมีรางวัลละครจะตัดสินจากตรงนี้
อืมครับ ครับ
ครับ
ครับสำหรับการโหวตนี้มีกำหนดระยะในการปิดโหวตเมื่อไหร่
ครับระยะเวลาปิดโหวตรอบ final ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
อืม
จะปิดโหวตและประกาศผลให้ทราบทันทีว่าท่านใดชนะโหวตในครั้งนี้
ก็จากนี้ไปก็คิดว่าประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับสำหรับที่จะให้ ได้ร่วมในการโหวต สำหรับดาราที่ท่านรักดาราที่ท่านชอบ ครับอันนี้ก็เป็นการตัดสิน
จากมหาชน
จากมหาชนโดยตรงนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประชาชนมหาชนทั้งหมด
ครับก็ขึ้นอยู่กับการโหวตดาราที่ท่านรักนะครับอย่างที่อาจารย์ชาวได้
ช่วย
เสนอไปนะครับก็ช่วยกันนะครับท่านใดรักใครชื่นชอบใครก็ช่วยกันโหวตนะครับ ครับ
ครับสำหรับดาราที่จะร่วมให้ ประชาชนร่วมมวลชนมหาชนได้โหวตนั้นพอจะแจ้งรายชื่อได้จากไหนได้
รายชื่อจะอยู่ที่สื่อออนไลน์ สื่อออนไลน์ตามเฟซ ยูทูบ โทรทัศน์เป็นต้นแม้กระทั่งรายการดาราวาไรตี้
ครับ
ทีวีบันเทิงในวันนี้ครับ
ครับ
จะมีอยู่สื่อทุกช่องทางบอกหรือท่านกดเข้าไปที่โหลดแอปพลิเคชัน Star Phone นะครับ
ครับ
โหลดขึ้นมาจะขึ้นรูปเลยครับว่ามณีเมขลากดเข้าไปจะมีดาราทั้งหมดเลย
ครับ
ครับดาราที่จะให้ร่วมโหวตนี่มีทั้งหมด กี่กี่ท่านนะ
ดารานำชายหญิงหรือดาราชายหญิง ชายสิบหญิงสิบยี่สิบนะครับใช่
ยี่สิบครับ
ดาราดาวรุ่งเป็นดาราที่แสดงเรื่องแรกแล้วดังเลย
ครับ
หรืออนุโลมได้ หนึ่งถึงห้า เรื่องนะครับนี่คือดาราดาวรุ่งในเกณฑ์ของมณีเมขลา
ครับ
เจ็ดท่านชายหญิงเจ็ดท่าน
อ๋อ
ครับ
ต่อมาดาราคู่จิ้นที่เกี่ยวกับซีรีส์วายที่เป็นซีรีส์วายผู้ชายนะครับมีอยู่แปดคู่ ส่วนยูทูบเบอร์รวมทั้งหมดสิบสามท่าน
ครับ แล้วก็นอกจากงานนี้แล้วเนี่ย อาจารย์มีโครงการที่จะจัด งานไหนอีกไหมต่อจากงานวันนี้ครับ
งานโครงการของสมาคมนะครับขอเล่าตรงนี้
ครับ
ว่าสมาคมเป็นผู้กำหนดขึ้นมา
ครับ
สมาคม ผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ครับ
เป็นผู้จัดงานรางวัลพระราชทานตุ๊กตาทองหรือรางวัลพระสุวัสดีนะครับ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นต้นมา
ครับ
รวมแล้วห้าสิบกว่าปี
อืม
กึ่งทศวรรษอ่ะ
ยาวไกล
กึ่งกึ่งศตวรรษ
ครับ
แล้วก็จะมีรางวัลเมขลา เป็นรางวัลเมขลา รางวัลเมขลาสำหรับโทรทัศน์อย่างเดียว
ครับ
จะไม่มีไม่มีเพลงไม่มีอย่างอื่น ตัวนี้โทรทัศน์ล้วนๆชื่อว่าเมขลา แล้วมีรางวัลที่แยกออกจากเมขลาอีกรางวัลหนึ่งคือรางวัลดาวเมขลา รางวัลดาวเมขลาก็เป็นรางวัลโทรทัศน์แต่มีเพลง และสามารถมอบให้แก่โทรทัศน์จานดาวเทียมได้คือรางวัลดาวเมขลา นะครับสาเหตุที่ ประชาชน <coughs> หรือสมาคมได้ แยกรางวัลออกมาและรางวัลณปัจจุบันที่แยกออกมาอีกคือรางวัลมณีเมขลาสามารถมอบให้
ครับ
โทรทัศน์เพลง สื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ทั้งหมด
ครับ
แต่ไม่ได้มอบให้ดาวเทียม
ครับ
ครับเพราะดาวเทียมเป็นของมณีเมขลาของดาวเมขลา
ครับ
นะครับ ขอเชิญชวนประชาชนให้ร่วมลุ้นและร่วมโหวตในครั้งนี้นะครับ
ครับนี่ครับก็ได้ความรู้จากอาจารย์ก้าวตาแล้วเพราะว่าบางทีผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกว่ารางวัลนี้มันต้นกำเนิดมาจากอะไรความหมายคืออะไรตอนนี้อาจารย์ก้าวตาได้มาไขข้อสงสัยให้กับประชาชนที่รักทุกท่านนะฮะที่ติดตาม นะครับ ผมก็ขอรบกวนให้อาจารย์ก้าวนะครับ
ครับ
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยบ้างครับเกี่ยวกับงานมอบรางวัลมณีเมขลานี่ครับ เชิญชวนยังไงก็อาจารย์ก้าวก็บอกกับท่านผู้ชมได้เลย
ชวนขอเชิญชวนประชาชนนะครับ
ครับ
แฟนเพลงแฟนละครทุกท่านมาร่วมลุ้นและร่วมโหวตรางวัลมณีเมขลา
ครับ
มหานิยมมหาชนในครั้งนี้ สิ้นสุดการโหวตวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ครับ
วันประกาศผลยี่สิบสิงหาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสิงหาคม
ครับ
ที่หอประชุมใหญ่ เอ็น ที แจ้งวัฒนะหรือ ที โอ ที เดิมครับ
วันนี้ดาราวาไรตี้นะครับทีวีบันเทิงต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ก้าวตานะครับหรือ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สมมาตร
มานิสสมมาตร
อาจารย์มานิสสมมาตรนะครับขอกราบขอบคุณนะครับ
สตอรี่รับผลิตรายการทีวี รับถ่าย music งาน present สินค้า งานเลี้ยงสังสรรค์ ถ่ายงานกิจกรรม งานบวช งานแต่ง งานมงคล งานประชุม สัมมนา กิจกรรมต่างๆ ในราคาที่คุณพอใจ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สอง เก้า เรียกใช้ทีมงาน บันเทิงสตอรี่ ทีมงานมืออาชีพ
พี่มนต์สิ
Action
ของฉันของฉัน ของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอย่าทะเลาะกันครับ
เวลาพวกคุณแสดงอ่ะคุณไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริง ผมเตือนคุณหลายทีแล้วว่าเวลาแสดงอย่าแสดงแต่กิริยาให้แสดงออกมาจากหัวใจ ถ้านี่มันเป็นเหตุการณ์จริงๆแล้วสันดานคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะทุกอย่างโคตรสนุกเลยรู้ป่ะแล้วพวกคุณน่ะก็จะโดดเด่น โลกของการแสดงลูกเราโกหกกันเองในกองได้โอ้ยเก่งเก่งเก่งแต่คนดูอ่ะคุย
เอาอารมณ์เปลี่ยน
กล้องปิด
And action
ของฉันพี่มนต์สิทธิ์ขา พี่มนต์สิทธิ์ของฉันนะ ของฉัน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 
อย่าทะเลาะกันครับ
จะเล่นแต่มันมีคำถามเดียวและทำไมวันนี้ไม่เล่น แค่นั้นเองคุณทรยศตัวเองเหรอ คุณเป็นนักแสดงหรือเปล่า ผมบอกเลยนะกองถ่ายซื้อได้ด้วยเงินแต่คนดูพวกมึงต้องซื้อด้วยหัวใจซื้อด้วยความสามารถของพวกมึงมึงเอาเงินไปจ่ายตามบ้านว่าสนุกสิสนุกสิใครสนุกกูให้พันหนึ่งใครสนุกกูให้สองพันคุณทำได้เหรอ คุณต้องทำด้วยหัวใจ
พี่เขาไม่ไปก่อนมาก็ไปก่อนสิแกเอาไปไปเอาไปเอาไปสิ
Cut
สุดยอด สุดยอด
อ่าถอนหายใจนิดนึงก็ได้
ก็จริงสิครับพี่
ขี่ม้าไม่เป็นพอไปถึง ซ้อมถูกไหม
เราอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ เรา
เอามาเอา
And action. เขา นะพูดกับเขามองเขาอย่ามองไปที่กล้อง นะ มา and action. เอามา Sound speed Speed and action.
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า ไม่ได้ด้วยอ่ะ เราหาเรื่องเดือดร้อน
จะไปใช่ไหม สองกับหลงผิดหลงตัวเองความหมายเขาว่าหลง
แล้วทำไม
มากกว่า ไม่เป็นไร
มองนี้ครับมองมองกล้องนี้นะครับ มองกล้องนี้ครับมองกล้องนี้ครับ
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะ
อาจารย์ป๊อปโชตนพรบวรมหาบุญบารมีนะครับเพราะวันนี้เป็นวันงานมงคลนะครับซึ่งมันตรงกับวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเป็นวันจักรีนะครับแล้วก็เป็นวันที่พระบาทสมเด็จนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยท่านทรงสวรรคตนะครับแต่พวกเรานะครับก็มาที่วัดเกาะเกรียงนะครับตำบลคูวัดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อที่เราจะได้มาบวงสรวงนะครับวางศิลาฤกษ์ในพิธีวันนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นมหากุศลเพราะพวกเราเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และวันนี้ครับก็เดินทางมาทำหน้าที่ในส่วนของการประกอบพิธีบวงสรวงนะครับในการวางศิลาฤกษ์ในวันพิธีก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหม่อมราชวงศ์นะครับปณิธานจรุนโรจน์นะครับหรือว่าท่านพี่ยุวดีนะครับแล้วก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่สมาคมสตรีไทยแล้วก็ในนามของมูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับคณะผู้จัดงานนะครับแล้วก็กิจกรรมญาติธรรมทุกท่านเลยที่มาร่วมสายบุญกันในครั้งนี้ซึ่งผมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะครับเพราะพวกเราเนี่ยถือว่าเป็นลูกหลานท่านแล้วก็ได้ทำความดีแล้วต่อไปถือว่าที่เนี่ย หนึ่งเดียวในโลก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับท่านทรงอิริยาบถในการ ห้อยพระพักตร์นะครับห้อยพระบาทครับพระบาทนะครับเท้าเรือสำเภาซึ่งเรือสำเภาหมายถึงอะไรครับ ความเจริญร่ำรวยนะครับความเป็นเจริญการค้าแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการค้าขายนะครับทุกอย่างคือดีหมดไม่เคยมีครับและที่สำคัญอยู่ใกล้กับหลวงพ่อโตนะครับสัมปอกงองค์ใหญ่องค์จำลองหันหน้าออกนะครับทิวทัศน์เนี่ยโหสุดยอดเลยครับ
ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
แม่น้ำ นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับที่นี่นะครับแล้วก็วันนี้ได้ผ่านพิธีบวงสรวงถือว่าทุกท่านทุกสายยานนะครับได้มาร่วมบุญได้มาร่วมบารมีก็ขอบุญกุศลนะครับไปถึงกับทุกๆท่านที่ได้รับชมรับฟังแล้วก็ได้รับอานิสงส์มากๆนะครับแล้วก็ต่อจากนี้ต่อไปนะครับทำสิ่งหนึ่งประการใดก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จประกอบชอบด้วยธรรมนะครับสวัสดีครับครับผม
บันเทิงสตอรี่ รับผลิตรายการทีวี รับถ่าย music งาน present สินค้า งานเลี้ยงสังสรรค์ ถ่ายงานกิจกรรม งานบวช งานแต่ง งานมงคล งานประชุม สัมมนา กิจกรรมต่างๆ ในราคาที่คุณพอใจ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งหนึ่ง เก้าสองสองเก้าเรียกใช้ทีมงานบันเทิงสตอรี่ทีมงานมืออาชีพ